างเองมีการจัดงานตลาดนัดพลังงาน ดึงเครือข่ายแสดงนวัตกรรมพลังงานทดแทนเข้าร่วมครับ ที่สำนักงานพลังงานจังหวัดลำปางนะครับ กระตุ้นแนวคิดการใช้พลังงานสะอาด พลังงานทดแทน พลังงานสิ้นเปลือง ลงพื้นที่ร่วมกับองค์กรเครือข่ายต้นแบบด้านพลังงานจากอำเภอต่างๆ ในท้องที่จังหวัดลำปาง และจังหวัดภูมิภาคอื่นๆ ทั้งบริษัทห้างร้านสถานศึกษา และวิสาหกิจชุมชนนะครับ จัดกิจกรรมตลาดนัดพลังงาน นำองค์ความรู้ต่างๆ เรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีการใช้พลังงาน และการผลิตพลังงานทดแทนด้วยวิธีต่างๆ ที่มีความเหมาะสมกับประเทศไทย การร่วมออกบูธจัดนิทรรศการแสดงตัวอย่าง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน ในด้านของการใช้และการผลิตพลังงานสะอาด พลังงานทดแทน ที่จะนำไปทดแทนพลังงานสิ้นเปลืองในแต่ละประเภท เพื่อแก้วิกฤตลดค่าใช้จ่ายในช่วงที่พลังงานมีราคาเพิ่มสูงขึ้น ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ไฟฟ้าด้วยครับ
ซึ่งก็ได้มีการเปิดพื้นที่จัดกิจกรรมขึ้นค่ะที่บริเวณที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ฮักน้ำจางตำบลบ้านกิ่วอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางโดยมีนายสุรพลบุรินทราพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและนายจารุเกียรติปัญญาดีพลังงานจังหวัดลำปางร่วมเป็นตัวแทนนำผู้ที่สนใจทั้งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มผู้ประกอบการภาคธุรกิจเอกชนและประชาชนทั่วไปได้เข้าเยี่ยมชมผลงานนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการพลังงานเพื่อเป็นแนวทางที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
แน่นอนว่าถ้าหากว่ามีการพัฒนาต่อยอดแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนเองนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดีแน่นอน
ค่ะ